อันนี้เป็นอีกหลาย ๆ ปัญหานะครับ เพราะว่าสินค้าหลาย ๆ คนบางทีก็ไม่ได้ต่างจากร้านอื่นเท่าไหร่ แต่ว่าเฮ้ยทำไมแบบยอดซื้อเขาเยอะจัง มีรีวิว 5 ดาวเยอะ ยอดขายเยอะ มี checkpoint หรืออะไรไหมครับที่ทำให้เรารู้ว่าทำไมร้านเราเนี่ยขายไม่ดีเหมือนคนอื่น
ผมมองว่าถ้าสมมติว่าเราเริ่มขายแล้วจะไปสู้ร้านที่เขาขายดีจนแบบเป็นหลักหมื่นชิ้นรีวิวกันเป็นหลักพันชิ้นยังไงได้บ้างนะครับอันนี้มันจะเป็นเรื่องของเขาเข้ามาก่อนต้องให้เกียรติเขาถูกไหมครับแต่มันไม่ใช่ปัญหาสิ่งที่สำคัญเลยแพลตฟอร์มเขามีสล็อตเปิดการมองเห็นให้กับร้านใหม่ๆในหน้าแรกๆเราจะเห็นร้านที่เริ่มขายได้1ชิ้นหรือดาวแค่1ดาวเพิ่งขายได้หรือยังขายไม่ได้ก็มีนะครับหลายคนลูกค้าเห็นก็จริงแต่สุดท้ายเขาก็ไม่ซื้ออยู่ดีนี่คือปัญหาเปิดการมองเห็นแต่สุดท้ายลูกค้าไม่ตัดสินใจซื้ออันนี้คือเป็นปัญหาที่เราจะต้องมาแก้ไขสิ่งที่เราทำได้คือในเรื่องของการเตรียมข้อมูลการสร้างรีวิวต่างๆขึ้นมาเราสามารถสร้างได้เองทั้งหมดนะครับวิธีการที่ง่ายที่สุดเลยคือส่งให้เพื่อนรีวิวเราลองหยอดให้สินค้าของเรามีจำนวนขายได้สักหน่อยนึงจำนวนขายได้สักประมาณ10ดาวเนี่ยสักประมาณ
อืม
2-3 ลูกค้ากลุ่มแรกๆเขาจะกล้าซื้อไม่มีใครหรอกครับอยากเป็นคนโง่คนแรกที่มาซื้อของเราเพราะเขากลัวว่าเราจะหลอกเขานอกจากที่เราเตรียมในเรื่องของการทำรีวิวแล้วนะครับสินค้าที่เรากำลังโฟกัสอยู่ครับเราลงสินค้าไปประมาณไหนสินค้า1ตัวเนี่ยมันก็คือเซลล์1คนที่ไปยืนให้ลูกค้าเห็นถ้าเราอยากให้ลูกค้าเนี่ยมาเห็นสินค้าเราเยอะขึ้นทำยังไงเราก็เพิ่มเซลล์ดิครับคุณสามารถลงสินค้ากระจายได้เอาง่ายๆนะครับถ้าสมมติเราขายอาหารเสริม1รายการเนี่ยหลายคนลงแค่โปร1กล่องแล้วจบเราสามารถลงโปร1กล่องแต่เปลี่ยนรูปแรกได้เลยเปลี่ยนรูปแรกสัก5ก็กลายเป็น5เซลล์แล้ว
อืม อืม
เรามีรายการโปร1กล่อง5รายการเวลาลูกค้าค้นหาปึ้งจะมีโอกาสเจอเรามากเรามีเซลล์5คนไปยืนปรากฏให้ลูกค้าเห็น